ตามตรงวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เขียนเลยครับ แล้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรด้วย แต่ มันมีสิ่งสิ่งหนึ่งครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่วันนี้ได้มายืนอยู่ณจุดนี้ครับ ทีมงานเบื้องหลังทุกคนในครั้งนี้เป็นทีมงานที่ ถือว่าสุดยอดมากครับเก่งที่สุด ในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับผมนี่ โชคดีสุดๆเลยครับ ระหว่างการซ้อมที่ผ่านมา หลายๆครั้งผมรู้สึกตัวเอง ผมโกรธตัวเองมากที่ ทำอะไรได้ไม่ดีอย่างที่คนอื่นเขาทำกัน ผมรู้สึก ทำไมผมต้องใช้เวลาเยอะขนาดนี้ในการทำอะไรบางอย่าง ผมพยายามอย่างเต็มที่จนผมลืมคนรอบๆข้างไปครับ ผมลืมไปว่าทุกคนยังคอยเป็นกำลังใจยังคอยเชียร์อยู่ แล้ววันนี้ผมรู้แล้วครับ ว่าทุกคนตั้งใจจะมาเชียร์ผม แต่ผมมีสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่ง ตั้งแต่ที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กๆมา สิ่งที่ผมมายืนอยู่จุดๆนี้ นี่ไม่เคยมีอยู่ในความฝันของผมเลยครับ แต่วันนี้ที่มันผ่านมา ผมรู้เลยครับ นี่คือชีวิตของผมครับ ผมก็มีเพลงเพลงหนึ่งนะครับที่อยากจะ ร้องให้ทุกคนฟังครับ ฟังกันดีกว่าครับ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวดิ อ้าวไม่ถ่ายรูปเหรอ
ที่ผมกำลังทำซึ้งพี่ก็
ไม่ถ่ายรูปเหรอ
พี่
ไม่ใช่ สิ่งที่ขาดไปคือภาพเจมส์กับกำลังใจของเจมส์ไง
ใช่
เลยเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาหน่อยฮะกระโปรงไฟมีไหมกระโปรงไฟ
ลุกขึ้นมา หนึ่งสองสาม ถ่ายภาพนิ่งนะ หนึ่งสองสาม ฝั่งนี้มากหนึ่งสองสาม ฝั่งนี้ด้วย หนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับพี่
ครับคุณยืนตรงนี้ครับ
ครับ จะทำอะไรผมอีกแล้วครับ
มีอะไรเล็กๆน้อยๆจะให้ นิดหน่อยนะ
ได้ครับ
ผมตาก่อนนะ
พี่จะแกล้งอะไรผมอีกแล้วครับ
อุ้ยไม่แกล้งแล้ว
ไม่แกล้ง
คุณเชื่อผมเลย
อีกแล้วนะครับพี่
เฮ้ยต่อช่วยถูกด้วยดิวะ
ผมว่าพี่รัดแน่นไปเลือดในตาผมไม่ค่อยโดน
โทษครับ
อ่ะ
เรียบร้อย
โอเค เจมส์ครับ
ครับ
สิ่งที่จะเกิดต่อจากนี้ครับ
ครับ
คือ Real Magic ออกมา เปิดตาจนกว่าจะมีคนมาเปิดให้
ได้ครับ
โอเคนะฮะ
ครับ
ครับวันนี้นะฮะ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ วันนี้นะครับ พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับ จะทำสิ่งสิ่งหนึ่ง สิ่งที่จะเกิดต่อจากนี้นะครับ ที่ผมอยากให้เจมมั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราทุกคนจะอยู่ข้างๆเจมนะ และนี่คือเมจิกครับเจม
มีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรัก
อยากจะขอ แค่ฉันในความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป อยากจะขอ แค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านานร้องฮะ อยากจะขอ แค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ขอเสียงคนรักเจมส์ดังนะร้องครับอยากจะขอ แค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอ แค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป พวกเรารักคุณนะ
อยู่เป็นคู่กับฉัน ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ อยากให้เธอคนเดียวเป็นหนึ่งในใจ ซึ้งจริงๆเวลาเธอได้มาเจอ ซึ้งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ทุกเวลาดวงตาไม่ยอมไม่พักมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ฉันจะอยู่เป็นคู่กับเธอ รักและห่วงแต่เธอเสมอ ไปอยากให้เธอคนเดียวหนึ่งในใจ ซึ่งจริงๆเวลาที่ได้มาเจอ ซึ่งจริงๆเวลาเธอยิ้มมาให้ ช่วงเวลาดวงตาไม่ยอมไม่พร้อมมองใคร มองเพียงแต่เธอเท่านั้น อยากจะขอให้ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ขอแค่ฉันนั้นมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ขอแค่ฉันมีแต่เธอ อยากจะรักอยากจะรักเธอนานเท่านาน อยากจะขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป ขอแค่รักและความผูกพัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเรื่อยไป
ขอบคุณครับ
รักเจมนะ
ทีนี้จะทำอะไรต่อล่ะ
อย่าร้อง อย่าร้อง
นี่ผมยังต้องร้องเพลงให้คุณฟังอีกไหม